ສະບາຍດີ F C ທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ BaoMai NaNon ແລະບ່າວໝອນ ມື້ນີ້ບ່າວໄມ້ກັບບ່າວໝອນຊິພາພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງເສັ້ນທາງລັດໄປເມືອງຊົນນະບູລີພີ່ນ້ອງ
แห้ง
หนทางก็สิประมาณนี้พี่น้องเห็นต้นไม้ใหญ่พี่น้องหลายหลาย โอ้ มาเดี๋ยวกล้ามาเลยพี่น้องถ้าบ่แม่นตัวจริงแน่เนาะ สำหรับBaoMaiนี่มาได้คือเก่า โอ้มาตั้งแต่สองปีขึ้นหลังบ่ได้BaoMaiมาน่ะ แม่นบ่กลัวเลยเนาะ
ไปเจ็บแต่ว่า
นี่แหละ
เห็นแล้ววะ
ตัวมันก็เลยมาพี่แหล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะกันเนาะ
ทางเปื้อนนี่เลยพี่น้อง นั่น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  ว้าย
ใครเนี่ยไป หาคำไว้ โอ้
โย
เอาเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าตอนนี้ก็มาฮอดเส้นทางลงเซแล้วพี่น้อง ลงไปก็จะเป็นเขาเจ้า จะใช้ แพเนาะ เป็นแพข้ามพี่น้อง ข้ามเนาะ ตัวนี้เนาะ
บรรยากาศพี่น้อง
ไปเนาะ หาแล้วถ่ายไป ลงไปเล่นน้ำเซ
บรรยากาศตะพังเซพี่น้อง น้ำยังบ่ขึ้นปานใดเนาะช่วงนี้เนาะ
จะหน่อยชีวิตลอยขามไปเบิ่ง
เพิ่นก็ ใช้นะพี่น้อง เป็นแพเนาะ เป็นแพข้ามค่าข้ามเพิ่นก็ ประมาณสิบพันกีบพี่น้องต่อ ต่อละเทื่อเนาะ ทั้งรถทั้งคน คนสองคนแล้วก็รถคันหนึ่งก็ประมาณอยู่สิบพันกีบ ประมาณอยู่เป็นเงินบาทก็ประมาณสามสิบบาทแหละพี่น้องเพราะว่าเงินช่วงนี้เงิน เงินไทยเป็นแข็งโตเนาะเงินไทยเพิ่นแข็งโตนะ เงินลาวมันอ่อนโตนะพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ซึ่งBaoMaiกับบ่าวมอดก็ มาเที่ยวพี่น้องพา เอฟ ซี ไปเที่ยวมื้อนี้ มัน
ไปไวเนาะ ไว้ครับ
ไวอยู่
แดนหมอ มันก็วิ่งตามรถ รถร้ายก็
มองเจ้าบ่นี่นะ
บ่ เจ้าบ่ยาก บ่
โอ้พี่น้องรถเพิ่นคาเนาะ เดี๋ยวอยู่ซอยเพิ่นพี่น้อง
เป่าเงินล้านหนึ่งก่อนตั้งไว้เห็นอยู่ปะ
ตั้งไว้เด้นี่นะ เลาะ ลุยขี้ตมก่อนบัดนี้
ธรรมดา
เพื่อนบ่เที่ยวนี่นะ
ที่ล่างไปใจไป ขอบใจขอบใจ
โดยโดย
พากันไปทางไหน
มาแต่น้องน้องพัมผุนละ สิเมื่อบัดน้องคอน
ขอบใจขอบใจ
โดยโดย โอ้ย
สภาพบาวมอนมึงสิ
<laughs> สวยเพิ่นพี่น้องรถเพิ่นค่าเนาะ เพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเพิ่นก็ขอบใจของมาขอบใจเยอะ มากับประมาณสองคน
บาวมอนพิษพระ
เต็ม BaoMai ดิ ถ่ายเบิ่งดู
โอ้ สภาพ
จับมาดีได้ นี่
ใคร BaoMai นะ
นี่ก็ประมาณนี้นะ
ใครกว่าบาวมอนตั้งเยอะ สภาพหลัง
ล้างตีก่อนพี่น้อง ช่วยกันไปครับคนลาวคือกัน มนุษย์คือกันนี่แหละพี่น้องผมว่าคนยังดอก มนุษย์คือกันเขาก็ช่วยกันไป เขาก็มามาแต่ทำบุญ
ใคร
เกี่ยวป่า
บรรยากาศนะน้อง
มาพ่อเพิ่น มาพ่อรถเพิ่นพี่น้องเว้ย มาพ่อรถเพิ่นค่าขี้ตมก็เลยซอยเพิ่นซะยู่เพิ่นขึ้น ไปครับ มาพ่อเพิ่นรถค่าขี้ตมพี่น้อง น้องง่ายเติบ ไปเดินหน้าต่อไปเฮาพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิฮอดไสละ หรือว่าตัวสิลอยแล้วลงบ่ เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บอกไป เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องส่ำนี้พี่น้อง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้BaoMaiพี่น้องขอขอบใจสบายดี